38 ปีแล้วค่ะ
เกือบ 40 ปี
มา36 ปีค่ะ
38 ปีแล้วครับ
37 ปีนะ
30 ปี
36 ปีนะคะ
37 ปี
2527 ยังระลึกถึงอาจารย์ชีระสุศิลวรอาจารย์ณรงค์สุขสะอาดอาจารย์อบรมในการเข้าทำงานเป็นข้าราชการเป็นคนที่จะช่วยเหลือประชาชน ผ่านร้อนผ่านหนาวคณบดีทุกสมัยจนถึงปัจจุบันณวันนี้ การปรับตัวทำงานมากขึ้นก็ต้องทำให้ได้แล้วก็ผ่านมาถึงเส้นชัยถึงจุดมุ่งหมาย
ขอบพระคุณมหาลัยสงขลานครินทร์คณะทันตแพทยศาสตร์หรือภาควิชาโอตวิทยา ที่เปิดโอกาสให้กับผมได้เข้ามาทำงาน การทำงานไม่ปฏิเสธนะ
ทำงานอยู่ที่สาขาวิชาทันตกรรมประดิษฐ์คณะทันตแพทยศาสตร์ก็ตั้งใจทำงานของหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
อยู่คลินิกเพราะทางทันตกรรมประดิษฐ์ได้ร่วมทำงานกับอาจารย์นักศึกษานักศึกษาหลังปริญญา และพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในคณะ ขอขอบคุณคณะทันตแพทยศาสตร์เป็นอย่างมากที่ให้หน้าที่การงานที่ในตำแหน่งผู้ช่วยทันตแพทย์ เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง ได้รับความอบอุ่นและมีความสุข
ได้ทำงานในมหาลัยสงขลานครินทร์เป็นมหาลัยที่เป็นที่ยอมรับได้ทำงานที่นี่ได้อยู่ในสังคมทำงานกับอาจารย์เก่งมีความรู้ความสามารถทำให้ตัวเราแบบมีการพัฒนาไปด้วย
ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานที่เราปฏิบัติอยู่ แล้วก็ทำงานเป็นทีมมีความสนุกสนานทำกิจกรรมร่วมกัน ความภาคภูมิใจเป็นส่วนหนึ่งของคณะทันตะ ซึ่งเป็นสถานที่มีเกียรติทำประโยชน์แก่สังคม
เรียนรู้ ด้วยตัวเองสิ่งไหนที่ไม่รู้ก็ถามน้องๆเขามีความรู้มากกว่า รับผิดชอบดูแลจัดเตรียมวัสดุนักศึกษาปี 2 ปี 3 นักศึกษาหลังปริญญาตามตารางแลบสาขาที่ทางภาคนั้นๆส่งมา ช่วยเหลือกันให้ความร่วมมือดีค่ะสนุกอยู่กับน้องๆมีอะไรถามได้ปรึกษาได้ค่ะ
รับเครื่องมือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วมาจัดเซฟ หีบห่อเพื่อจะส่งนึ่งฆ่าเชื้อพร้อมที่จะส่งให้หน่วยงานต่างๆในโรงพยาบาลทันตกรรมค่ะ ในหน่วยงานทุกคนมีความรักความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันการทำงานเป็นทีมรับผิดชอบในหน้าที่ของแต่ละคนได้ดีมากค่ะ
ทำงานในความรับผิดชอบเต็มกำลังความสามารถ ความภาคภูมิใจมีส่วนร่วมขับเคลื่อนภารกิจของคณะ
เมื่อเกษียณจะไปเที่ยวออกกำลังกาย ไปเรียนหลวงประธาน เพิ่มเติมเรียนวาดภาพทำขนม
หลังจากเกษียณทำสวนปลูกผักเลี้ยงผึ้งสองอย่างที่เป็นหลักๆที่แม่กรี
ออกเรือหาปลาเล็กๆน้อยๆแถวสนามชัยสทิงพระ
หลังจากชีวิตวัยเกษียณพี่ท่องเที่ยวและดูแลสุขภาพ
ชีวิตหลังเกษียณเป็นงานตามอัธยาศัยมากกว่า เป็นงานอดิเรกที่อยากทำอะไรทำเป็นอิสระ
ลงทุนทำอะไรสักอย่างเล็กๆน้อยๆที่มันไม่มากพอที่จะอยู่ได้
จะขายของข้าวเหนียวปิ้งปาตั้งโกส่งร้านน้ำชา
หลังเกษียณค้าขายเล็กน้อยๆกับทำสวนยาง
ต้องทำงานหน้าที่ให้ดีที่สุด ต้องทำอะไรทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายให้ผ่านอุปสรรค ต้องทำให้สำเร็จทุกอย่าง ขอบคุณค่ะ
ทุกคนร่วมมือร่วมช่วยกันทำให้งานหลายๆสิ่งหลายอย่างบรรลุไปได้ ร่วมกิจกรรมให้กับคณะบุคลากรที่อยู่รุ่นน้องๆจะได้เห็นว่าการร่วมกิจกรรมมันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุขได้
ขอให้ทุกคนช่วยเหลือกันและรักสมัครสมานสามัคคีกัน
จะฝากในคลินิกขอให้น้องๆอยู่กันด้วยความรักและสามัคคีค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีความรับผิดชอบมีวินัย ได้ช่วยกันทำงานเป็นพี่เป็นน้องมีความรู้สึกดีๆกันขอให้รักษาอย่างนี้ไปก็ดีแล้วค่ะ
จะจดจำในความทรงจำอันนี้ ตลอดไปแม้ว่าจะเกษียณอายุไปแล้วก็ตามขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ให้น้องๆทำงานกันอย่างมีความสุขพยายามแก้ปัญหาพยายามใจเย็น อย่าใจร้อน ไม่มีคำที่ว่าท้อ เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทำ
มีความรักความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำงานเป็นทีม
ขอบคุณเพื่อนร่วมงานเภสัชกรรมที่อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกันมีความสามัคคีให้ผมมีความสุขสนุกอยู่กับงาน